เดี๋ยวเงินกันดีนั่นน่ะ
ให้บอกมันตัว กูใจนั่นกูนี่อะไรกูใจ
เราอยู่เฮิน
แล้วจะเป็นกล้อง
นั่นละอยากปูกระเบื้องนะคะ เพราะว่าพื้นมันมีแต่ดินเนาะนี่ ปูเสือน้ำมันก็เสือน้ำมันก็ขาด หลุดลอยออกหมดแล้วอยากปูกระเบื้องให้ช่างเขาคำนวณว่างบเท่าไหร่นะคะ
ต่ออีกนะ
จ้านี่นะคะ
ที่ เป็น
เขาคำนวณแล้วนะคะเจ็ดพันเนาะ เจ็ดพันนะคะ ค่าช่าง ค่าช่างปูกระเบื้องนะคะ รวมทั้งหมดเจ็ดพันไม่ไม่ไม่ได้รวมค่าปูนชายนะคะ คิดค่าช่างอย่างเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ ตุ้มโฮมนะคะยามเช้านะคะ กินข้าวก่อนเดินทางนะคะ วันนี้แม่ดาจะกลับจำปาดงนะคะ ก็มากินข้าวก่อนนะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
ไว้เขาเด็กน้อยมากินด้วย
มีกลุ่มห้องห้องเรียนอยู่
โอเลี้ยงเดี๋ยวไว้ตั้ง
ไม่แกปวด
เป็นกล้วย
น้ำเก๊กฮวยโอเลี้ยงโอเลี้ยงเก๊กฮวย มากินข้าวลูก
มันนี้เหนียวอะไรอ่ะ
อืม มีแกงฟัก
แกงฟัก
แล้วก็
ไม่เห็นไหม
กินหมู
กินข้าว
มามากินข้าว
ได้ยินไหมว่าชอบหมด
ยิ้มสิ
พัดพักได้หนึ่ง
อะไร
อืม
แกงฟักเอาเลย เอาเลย
ทอดปีกไก่ อ่า ทำพรุ่งนี้มีแล้วจ้ะ
กินมาได้
ลำพุงนะ ยังยังเดินแนวโนมันห่างเห็น ห่างรถ
อยู่เพื่อน
สองกระปุกผู้เด๋
อยู่เพื่อนไปควบ ว่ามาแล้วไปห้องน้ำ กินข้าวจ้า
มา
เบิ้ง
ตลอดแล้วมาส่งเข้าก็ยังเข้า
กินข้าว
อ่า
มากินข้าวเด้อ ไอ้กระทั่งน้ำไม่ค่อยเนี่ยนี่
ไม่เอาไม่เอามานี่มา มานี่มานี่
ไม่มีอะไรให้กินเลย
เอาไปยัง
มาครับมอมแม่
อืมเอาน้ำเลย
ไม่ใช่แล้ว
ด้วนแท้ ถ้าด้วนเต็มมันงาน
แม่
ไม่มีคนหนูเหรอ จ๋า อืมอันนี้ผมไม่เป็น
นี่มันปลาเนี่ย
มันสะมันสามารถแซ่บกว่านี้ได้
บอก
บ๊ายบาย
อืม
ก็เอาเต็งเอสก็อีโคเอส
บอก
รสชาติเขาไม่เลิศเหรอคุณ
หนีบด้วย หนีบด้วยเนี่ย
อืม
หนีบด้วย
อืมเหยียบขวดก็เอาไปทิ้งลูกอ๋อที่ม้วนผม
เออไอ้บอกอันนี้คู่ไว้เนาะ
มันที่ม้วนผมลูก
ไม่ ไม่เก็บ
เราไปแจ้งเลยนะขนมแล้ว ฮะ
ของน้อยไปเก็บขนมน้องมาแล้วมันจะหก น้องเอาไปวางไว้พื้น เอาขึ้นไว้
เอาขึ้นไว้ข้างบนลูกเอาขึ้นไว้ข้างบน
เก้าอี้ เอาไว้เก้าอี้
มาให้ลงไหวไหม
นี่เป็นโจ๊กเนาะ
ห้ามเทนะ
มาเรากิน
หม่อมชนามมันเนาะ
ไม่ให้ ไม่ ไม่นะ
เอาเพิ่ม
เดี๋ยว
อืม
กระจอง
อืม
กระจองหลายเนาะ
อืม
เงินในกระเป๋า นี่นี่เห็นไหม
จักโลจ้ะ กิโล
มึงมึงมึง
ฮะ โอ้ไปยังก็ขึ้นกับรถจ้าบ้านอ่ะ
อืม เข้าไก่ด้วยแล้ว
โอ้จ้ะ
เอ๊ะเอาเอา
นี่นี่ไม่กันทอนอยู่อ่ะ
ได้เงินพันจะไป
เมื่อนั้นน่ะ เมื่อค่อยมากเลยคุณจับปั้นข้าวน้องปลาแห้งเราอยู่ เจ้าขายมากระบอกเออเออแล้วมันเมื่อแล้วลืมลืมแล้ว
เออ
นี่เอ้ยน่ะขับปลาแห้งน่ะไม่ได้มันหมดแล้วว่ะ
อันมันไม่ได้หลายแล้วก็เธออันขับบ้าไปเลยแต่อันนี้นะ แต่ผ้าและ อันงามที่เราจะพิวและอันบ้านนี้แหละแบบโน้มันไปเก็บมันไปดูเนาะคอยว่า
นี่ไง
จ้า
คอยไปให้และคอยเก็บแบบผ้าซื้อนะและงามอยู่เก็บมันนะ
จ้าจ้า
เอ๊ะ แล้วแหละว่าเราคนไปแล้วก็เอาไปหูพอไปหู้ไปหู้แล้วก็ค่อยก็ขี้ท้าแล้วเอามากันที่ไม่ท่าอยู่เลย เอามาได้ลูกถึงถุงกระป้ายแล้ว
จ้า
โยครับมันแม่คนดูมันผ้ามากระบกคัตโลเลยนะฮะ อัน แบบมโนว่าอันป้าผ้าแบบมากระบกน่ะกิโลละหกสิบบาทนะอัน อันเขาจะได้อยู่ชาวโลบาทนี้แหละ
อืม
โยคอยกลับ ไปผ้ากันแล้วนี่แล้วเขาคอยไม่ได้คอยผ้าเนาะผ้าไปเลยเลย
แม่พี่แม่พี่ เอาแม่แม่แม่
เยอะมาก
อย่าเท่ยัง
มามาดูเทให้มาดูเทให้
อ่ะอันแค่นี้อยู่อันแบบมันงามอยู่อันอันอันนี้นะมันไม่ได้เป็นอันแบบมันดำดำดำน่ะนะ
ได้ ได้ มันผ่าหายเนาะ
เอออันผ้าก็มันมันแห้งแล้วเนาะเขาผ้าแล้วก็มันก็แห้งเลยนะแล้ว
เอาน้องไงเอาตัวนี้เอาน้องไงเอาถุง
เอาเสื้อถุงแยงไว้ และ
อืม
เยอะครับบอกคุณได้เยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะ
เลยนะ
ได้พะโลแล้ว เอามาค้าขายค่ะถามยังว่าไปถามอันแม่เจ้าไป
<laughs>
ไปถามแล้วน้ำมันเห็นมันไม่ด่าอยู่บ่ ละเมื่ออะไรไหนเออจะหน่อยสิเออมาพี่แล้วนะ
เออ จ้าจ้า
เออและผู้ดีอันมาถามคนว่าคนไปเพิ่มไปนั่นโอ้ไปไม่ได้นะกะป้าไปอยู่เฮิรนท่านละ
<laughs>
เอ๊ะเผื่อเขาไปดิ้นแล้วเขาอยู่โคแล้วเอาโคได้
จ้า
เอาบออิฟนะอันนั้นเอามากระพกเอาบอไอเนี่ย
อืม
อาบะเขากายนะยุก็ทำผ้าขายเอาเห็นชูเยอะนะมาโคคอยเอาเมื่อกี้นะอันห้ากิโลคนใดนะคอยแบ่งเขาอันโค
อืม โอ
โค้กิน
บอก
อืม
วางนะ
อยู่ในโคกินก็ไม่ได้แบ่งบางอันนะกระโดดดอกไม่ไม่ได้แบ่งแต่ผ้ากระโดดดอก
จ้า
มันหลายโพดหรือม้าขนมน่ะ
มันหลายโพสต์กันจากลิ้นแหละ
อืม
น้องออมอย่าเท
พอแล้วลูกกินให้หมดก่อน
อืมเดี๋ยวกินกินก่อน
ไม่ใส่เถอะ
เขาไม่จะเยอะกิน
เออก็จะได้
อะไรอืม
โรงเรียนบ่ไม่โรงเรียนนะบ่เรียนมันซื้อบ่
เขาป้าฟ้าเอาให้แม่อันแม่บักเฟิร์สเรามาแต่กรุงเทพแล้วเราเอาขนม
ฮะ อืม
จิ้มเลย
ให้
ได้เลย
เขาจะซื้อห่อใหญ่อยู่
จำหุ้งอีพอแล้วนะเนาะ
โอ้ยอันนั้นเขาจำมาหุ้งมาได้บาทนี้นะคักไปได้ โอ้
เบื้องในห้างนะ
เราตำ เราตำเองบ่
จ้าจำเอง
เอ อคำเราเขาเคยตำเองแต่เราเจ้าน่ะไม่ให้กิน
เออมามามาอื
ตำมะฮุ่งมาทีหลัง
คัก
ตำ
มัน
มันว่า
มะฮุ่ง
ตำหุ้งมันมาที่หลังแหละทอดอันนั้นมันก็ให้กินโอ้ยคักใช่ไหม
ม
นั่นละ
อัน
มาเลยมามาตำมะฮุ่งลองเบิ่งเนาะ
บางน้ำจากกินตามห้อง
เออ
มันเห็นในเก็บมันเริ่มอยากกินเลย
ลองเบิ่งเนาะ
และย่าแล้วบ่ชันอันว่ากินแล้วบ่
อืม
ฮะ
อันว่าพูดเยอะนั่นน่ะเพ้อ
ไปหาตังค์อยู่
อัน เดี๋ยวหาตังค์น้อง
เออ อืมอืมอืม
ที่ห้องน้ำ แซ่บอยู่
ย่างแซ่บแซ่บเราเราต่ำตลอดเลย
มา แซ่บอยู่
ขนาดนี้ อืม
แป๊บเลยนะ
ไปให้ลูกนะ
เอาขึ้น
เอาปลูกข้าวหอน
อืม
ข้าวหอน
อันนั้นผู้หลายสามีเห็นมันต้องไปวันนี้ก็นะครับเจ้าหามองเสื้อได้ไหม
จ้าจ้าเดี๋ยวเขายังเอาไปขึ้นเถอะ
เออเออ
อันใดก่อน
แหง
ก็เอามากระบอกมาขาย
อ๋อ
แหงแหง
เออเออ
สาวอยู่เอาไม่เอา ยายมา
นะครับไปแล้วนะเบ็ดผมเบิด
เจ้าจะได้ เขาก็ไม่ได้เผื่อเรา
อืม
จ้าจ้า
ยังมันเปลี่ยวเขาของฝาก
เออมาแล้วเจ๋อ ลม
พิมพ์แน่เจอ
ยี่มาได้
เอา
เอาพี่ยังไปเถอะ มาท่าต่ำหุ้งต่ำหุ้ง
อิ่มละ
อืมมันจะกินก้อนเลย
ผัดผักบุ้ง
อืม
แกงฟัก
เอาเลย ถ้ากินตำหุ่งอยู่แล้ว
ส้มตำ
ค่อยจะกินเพชรอะไรเดี๋ยวนี้ก็วิว
ไก่ทอด
อืม
กระเพาะบาง